พักจากเรื่องของฟุตบอลนะคะมาดูเรื่องของสมาคมวอลเลย์บอลนะคะเตรียมที่จะจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.นะคะรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะเริ่มเปิดฉากรอบคัดเลือกภาคเหนือ 7 กรกฎาคมนี้ค่ะ
7 ปีแล้ว
นายสมพรใช้ปัญญานายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะพร้อมด้วยนายนิสิตรุ่งจิระธนานนท์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.นะคะ
เป็นรายการแรกของสมาคมได้ เข้ามีโอกาสได้ร่วมการแข่งขันและสังคมด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าเรื่องของกีฬา โดยเฉพาะยิ่งที่ ไม่มีสุขภาพ
มีการแถลงข่าววอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.
นี้เพิ่มเรา ถ้าตำแหน่ง
ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 11 ขึ้นค่ะ
ขณะนี้เรามีจำนวนมาก ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มจำนวนของสมาคม
มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมงานแถลงข่าวด้วยนะคะ
ในฐานะที่
รายการนี้เปิดโอกาสให้กับเยาวชนจากทั่วประเทศได้เข้าร่วมการแข่งขันและก็แจ้งเกิดนักกีฬาดาวรุ่งอย่างมากมายนะคะ
เนี่ยหลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับ 7-8 คนก็หลายๆท่านที่ แก่มากกว่านี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปิยนุชแป้นน้อย
แก่มาก
ก็หวังว่าจะมีรุ่นน้องเดินตามรอยเข้าสู่ทีมชาติได้เช่นเดียวกับเธอค่ะ
ถือว่าเป็น มีโอกาสเล่นกีฬา
ก็ดีใจนะคะที่หนูเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขัน
ทีมชาติได้เช่นเดียวกับเธอค่ะ
มีโอกาสเล่นกีฬา
ก็ดีใจนะคะที่หนูเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันรายการนี้ตั้งแต่การไฟฟ้าแรกๆปีแรกๆค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้น้องๆคือตั้งใจแข่งตั้งใจซ้อมนะคะกับแมตช์การแข่งขันของการไฟฟ้าเพื่อที่จะแบบเติบโตขึ้นมาเป็นทีมชาติค่ะ
ก็อยากจะคว้าชัยชนะให้โรงเรียนค่ะ ก็หนักมากค่ะ จริงจังมากค่ะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ไปดูก็ได้นะคะ เต็มที่ค่ะ สู้ค่ะ
วอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.ชิงแชมป์ประเทศไทยรอบคัดเลือกภูมิภาคแบ่งออกเป็น 6 ภาคด้วยกันนะคะวันที่ 7 กรกฎาคมถึง 7 กันยายน และก็จะไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยวันที่ 11 ถึง 17 กันยายนที่โรงยิมโรงเรียนภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะแชมป์ของในประเภททีมชายเมื่อปีที่แล้วเป็นของทีมขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมา
ถือว่าทางดีครับแก้ไขมา โดยฉลาดครับ
ที่คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 6 นะคะส่วนทีมหญิงแชมป์เป็นของทีมกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรีที่คว้าชอนราชสีมา
under ใส่ตัวเซตเลยครับ นี่แหละฮะแล้วบอลสองพอแก้ไขปุ๊บตัวตีติดบล็อก โดยฉลาดครับ
ที่คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 6 นะคะส่วนทีมหญิงแชมป์เป็นของทีมกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรีที่คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยแรกค่ะ
under ใส่ตัวเซตเลยครับ นี่แหละฮะแล้วบอลสองพอแก้ไขปุ๊บตัวตีติดบล็อก ก็เรียบร้อยไปครับเป็นอันว่าในเซตที่